ครับสวัสดีครับเจอกันช่องตี้ติ๊กรถมือ2นะครับวันนี้นะครับผมมาเจอกันอีกครั้งรถสวยๆมาให้ชมนะครับ นี่ครับเจ้ายาริสนะครับ 1.5 นะครับบอกเลยว่ารถคันนี้นะครับสภาพสวยมากๆนะครับใครที่หาอยู่นะครับไม่ควรพลาดนะครับคันนี้นะครับเป็นรถบ้านแท้นะครับสีสันสวยงามมากๆนะครับไม่เคยติดแก๊สนะครับเป็นตัวพิเศษนะครับผมบอกเลยนะครับว่าคันนี้นะครับ ไม่ควรพลาดแน่ๆครับหาไม่ได้แน่นอนครับเดี๋ยวยังไงนะครับไปชมกันอีกทีท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวไปชมรถอีกก่อนนะครับผมนี่นะครับเดี๋ยวให้ชมนะครับ รอบคันเลยนะครับสวยๆเลยนะครับสภาพนี้ผมบอกเลยนะครับ ว่า สภาพ1 ใน 100นะครับที่จะมีสภาพเดิมๆสวยๆอย่างนี้นะครับ ให้ชมนะครับว่ารถสภาพนี้ผมบอกเลย หาในตลาดนี่ยากมากนะครับ ผมบอกเลยนะครับตัวนี้เป็นนะครับเป็น 1.5 นะครับตัว S หายากนะครับ ตัวนี้นะครับรถเดิมไม่เคยแก๊สนะครับวิ่งแค่ 190,000ตัวนี้พิเศษตรงไหนครับตัวนี้เป็นดิสเบรก4ล้อนะครับ ที่ว่าทุกคนนะครับที่เล่นรถรุ่นนี้อยู่นะครับหากันนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้นะครับ เป็นดิสเบรก4ล้อนะครับ หายากนะครับผมบอกเลยว่าคันนี้หายากจริงๆครับที่จะได้ดิสเบรก4ล้อสีนี่ผมตีให้ 100% นะครับ สีเงาฉ่ำทั้งคันนะไม่มีแทบจะไม่มีตำหนิเลย นะครับสวยมากๆนะครับ เนี่ยครับ ล้อนะครับเป็นล้อนะครับยาริสตัวใหม่นะครับจัดให้ใหม่พร้อมยางบิดโตนนะครับดอกแน่นๆนะครับ ปีใหม่ๆเลยนะครับนี่ครับ ดิสเบรก4ล้อนะครับตรงรุ่นนะครับ หายากนะครับตัว S นะครับ นี่ครับตัว S หายากมากๆนะครับ ไม่มีนะครับไม่มีบ่อยๆแน่นอน เนี่ยครับผิวพรรณหลังคาใสกิ๊กนะครับ ไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยนะครับผมบอกเลย สวยจริงๆนะครับ สวยทุกมุมนะครับ รอบคันสวยสวยนะครับ รอบคันนะครับสวยหมดนะครับไฟหน้าใสๆเลยนะครับ ใหม่ๆนะครับ ไม่ผิดหวังนะครับ ใครที่หารถนะครับ5ประตูผู้หญิงใช้นะครับแม่บ้านนะครับครอบครัวใช้นะครับ ราคาดีประหยัดนะครับขับดีอะไรดูแลง่าย service ง่ายนะครับต้องคันนี้เลยนะครับผม โอเคครับนี่นะครับ ภายในนะผมบอกเลยว่าสวยมากๆนะครับ สวยจริงๆนะครับใหม่กิ๊บเลยนะครับ เนี่ยครับแผงประตูเดิมๆสวยเลยนะครับ ดูภายในเบาะนะครับสปอร์ตนะตัวนี้ เนี่ยครับสีไม่ซีดนะครับมันเป็นสะท้อนแสงเฉยตัวจริงดำสวยเลยนะครับ เบาะตัวจริงสวยมากๆนะครับเป็นเบาะผ้าดำสปอร์ตนะดูครับ พรมยาริสนะครับยังอยู่ครบหมดทุกชิ้นนะเนี่ยครับ อยู่ครบหมดจากศูนย์ป้ายแดงนะครับ นี่ครับเกียร์นะครับพวงมาลัยหนัง รุ่นนี้พิเศษนะครับมีแอร์แบ็กนะครับย้ำนะครับแอร์แบ็กนะครับรุ่นนี้นะ เนี่ยครับแอร์แบ็ก2ลูกนะครับฝั่งนี้แอร์แบ็กด้วยนะครับ พิเศษเลยดูไมล์นะครับ เลขไมล์นะครับ190,000นะครับแท้นะครับ เครื่องนิ่งๆนะครับ ดูครับคอนโซลสวยกิ๊บเลยนะครับ ใหม่มากๆนะครับ เดี๋ยวดูข้างหลังนะครับ แผงประตูหลังเนี่ยครับ โอ้ รีวิวไปผมบอกเลยนะครับผมยังไม่เคยเจอนะครับรถที่สภาพสวยสมบูรณ์ แบบนี้นะผมบอกเลยนะครับ สีนะครับจะเห็นเป็นสีสะท้อนแสงนี่บอกเลยนะครับแค่แสงสะท้อนผ้าเฉยนะครับตัวจริงนะครับเป็นผ้าดำเงาสวยเลยนะครับผมตัวนี้ เนี่ยครับพรมนะครับเดิมจากโรงงานป้ายแดงอยู่ครบหมด นะครับ ย้ำนะครับว่าสีสะท้อนเฉยๆนะครับเห็นแสงแดงๆอย่างนี้นะครับไม่ใช่เบาะซีดนะ เนี่ยครับ ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับเป็นแสงสะท้อนเฉยๆ นะครับสวยมากๆดูเพดานข้างบน นะครับกริบเลยยังกับรถเบิกป้ายแดงนะครับใหม่มากๆนะครับ ไม่มีริ้วมีรอยเลยนะครับผมเนี่ยครับ สวยจริงๆครับ นี่นะครับเดี๋ยวให้ชมนะครับ ด้านท้ายนะครับสวยๆเลยนะครับหล่อๆเลยนะครับผม สวยมากๆนะครับสภาพนี้นะครับผมบอกเลยนะ1 ใน 100 คันนะครับ หาไม่ค่อยเจอแน่นอนครับสภาพนี้นะหายากมากๆนะครับ เดี๋ยวผมให้ชมนะครับว่าสภาพสวยแค่ไหนนะครับท้ายนะครับ เดิมๆเลยนะครับรอยอาร์คนะครับ เนี่ยครับ สวยๆเลยนะครับ สีเดิมๆนะครับ อาร์คเอิร์กเดิมอยู่ครบหมดนะครับเนี่ยครับ สวยมากๆนะครับ ฝากระโปรงเดิมหมดนะครับสีนี่สีเดิมนะ ผมบอกเลยว่าสวยมากๆนะครับตัวนี้ เดี๋ยวนะครับผมให้ชมนะครับ ข้างล่างนะครับว่าสภาพจะเป็นยังไงนะครับ บอกเลยว่าสวยจริงๆนะครับตัวนี้ นี่นะครับ ให้ดูก่อนนะครับ สภาพสวยมากใหม่เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยางนะครับใหม่นะครับเดิม สวยๆเลยนะครับเนี่ยครับ เบาะนะครับสภาพสวยมากนะครับสีดำนะครับอันนี้เป็นยางนี่ครับเดี๋ยวยกให้ดูก่อนเลยนะครับ ถอดให้ดูเลยทีละชิ้นนะครับ ข้างหลังนะครับ ใหม่กว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับเดี๋ยวผมให้ชมนะครับยางอะไหล่นะครับ นี่ครับ สวยจริงๆครับ ไม่เคยถอดเลยนะครับผมตัวนี้นะ เครื่องมือนะครับอุปกรณ์ครบนะครับย้ำนะครับว่ารถไม่เคยแก๊สนะครับสภาพสวยๆเลย เนี่ยครับยางอะไหล่แม่แรงนะครับประแจขันล้ออยู่ครบหมดนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนครับสวยๆเลย นะครับ ยางนี่ครับอาร์คนะครับ เดิมๆจากโรงงานนะครับอยู่ครบหมดนะครับ ท้ายเดิมๆนะครับสวยมากๆนะครับ ยางอะไหล่ใหม่กิ๊บนะครับไม่เคยถอดเลยนี่ครับ ไม่ว่าจะเป็นแผงนี่ครับรอยแทบจะไม่มีเลยนะครับริ้วรอยใหม่มากๆเหมือน ถอดจากศูนย์เลยนะครับผมตัวนี้นะ ไม่ผิดหวังนะครับ นี่ครับ สวยเลยนี่ครับถาดอยู่ครบ เดี๋ยวพาไปชมห้องเครื่องนะครับ นี่นะครับ ด้านหน้านะ ให้ชมกันเลยนะครับห้องเครื่องสวยมากๆนะครับไฟใสๆเลยนะครับไฟเดิมๆนะครับ ไฟเดิมจากป้ายแดงครับไม่เคยเปลี่ยนไม่เคยอะไรเลยครับ สีเสือสวยหมดกิ๊บหมดเลยนะครับผมให้ชมมันนะครับ ใครที่หารถ5ประตูนะครับยาริสผมบอกเลยว่าตัวนี้ทีเด็ดนะครับ เนี่ยครับให้ดูเลยครับฝากระโปรงนะครับไม่เคยถอดเลยนะครับน็อตเนิร์ดนะครับ เดิมๆเลยนะครับนี่ครับ TOYoTA อยู่ครบหมดนะครับรอยอาร์คอะไรอยู่นะครับสวยๆจิกนะครับยางยังแน่นอยู่ยังนุ่มอยู่นะครับ เนี่ยครับแผ่นสติกเกอร์นะครับ อยู่ครบ นะครับ ใหม่กว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับ ฝานะครับกันความร้อนอยู่ครบหมดนะครับ เนี่ยครับให้มาชมนะครับเนี่ยครับ ซุ้มล้อเดิมๆนะรอยองรอยอาร์คอยู่ครบหมดนะครับเนี่ยครับ สวยๆเลยนะครับเครื่องสวยมาก ไม่มีเยิ้มนะครับ ซ้ายขวาสวยๆเลยนะครับ เครื่องไม่มีเยิ้มไม่มีดันไม่มีไอนะครับผม ขับดีมากนะครับผมบอกเลยคันนี้ นะครับเครื่องนิ่งๆเลยนะครับไม่มีสั่นไม่มีกระตุกไม่มีอะไรเลยครับเดิน smooth มากนะครับ สวยมากๆนะครับ นี่ครับให้ชมเลยนะครับ ทุกอย่าง ใหม่กว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับย้ำเลยนะครับใหม่กว่านี้ไม่มีอีกแล้ว หายากด้วยนะครับตัวนี้นะหน้าสวยมาก นะครับฝาเดิมทุกอย่างนะครับ โอเคครับ ก็นี่นะครับผมพาขึ้นมาดูนะครับบนรถเลยนะครับว่าระบบข้างในเป็นยังไงนะผมบอกเลยนะครับข้างในนี่สวยมากๆนะครับว่าข้างนอกสวยแล้วข้างในสวยอีกนะครับตัวนี้นะครับเป็นระบบนะครับ เดิมของเดิมจากโรงงานป้ายแดงเลยครับอยู่ครบทุกชิ้นนะครับไม่มีแตกหักเสียหายเลยนะครับตัวนี้นะครับไมล์วิ่งแค่ 192,000 โลนะครับแท้แน่นอนครับตัวนี้นะครับรุ่นนี้นะครับพิเศษมีแอร์แบ็กนะครับเป็นตัว S พิเศษคือตัวนี้จะมีแอร์แบ็กนะครับ2ลูกพวงมาลัย1ลูกกับพวงมาลัยเป็นหนังนะครับหนังแท้หุ้มนะครับสวยๆเลยอย่างนี้นะครับพร้อมกับแอร์แบ็กฝั่งคนนั่งฝั่งนี้นะครับตัวนี้นะครับ ระบบกระจกนะครับผมบอกเลยว่า สมบูรณ์นะครับทุกอย่างเนี่ยครับขึ้นลงนะครับ ซ้ายขวาเนี่ยครับ ขึ้นลงครบหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นกระจกพับไฟฟ้านะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ พับไฟฟ้านะครับนี่ครับ พับนุ่มนะครับ พับไฟฟ้าทุกอย่างสมบูรณ์มากๆนะครับไม่มีอะไรเสียหายเลยนะครับไฟนะครับเพดาน ครบหมดทุกอย่างนะครับสมบูรณ์ทุกอย่างนะครับ ย้ำนะครับเพดานเนี่ยผมบอกเลยว่าใหม่มากนะครับย้ำนะว่าใหม่มากแทบไม่มีริ้วรอยเลยนะครับเป็นผ้าเบาะผ้านะที่สวยมากๆเลยนะครับอีกรุ่นหนึ่ง เนี่ยครับเดี๋ยวผมพามาดูเกียร์เนี่ยครับ ให้ใส่เกียร์ถอยเนี่ยครับเกียร์ถอยนะครับเดินได้เลยนะครับไม่ต้องรอรอบรอร้อนนะครับเข้าได้เลยเกียร์ N นะครับไปได้เลยนะครับรถเคลื่อนตัวเลยนะครับมาผมพาลองไปขับนะครับ ว่ารถคันนี้เป็นยังไงช่วงล่างผมการันตีเลยคันนี้ ขับดีนะครับนุ่มนวลนะครับช่วงล่างไม่มีดังนะครับซ้ายขวาไม่มีดังนะครับขับขี่ดีมากๆเกาะถนนดีเยี่ยมนะครับเพราะตัวนี้นะครับ เปลี่ยนล้อแม็กยางให้ใหม่นะครับเป็นยางนะครับบิดโตนนะครับไปปลายปี22นะครับตัวนี้นะพร้อมแม็กยาริสตัวใหม่ให้เลยนะครับผมแม็กแท้นะครับจากศูนย์เลย เนี่ยครับอัตราเร่งดีมากๆนะครับเนี่ยครับ ไม่มีกระตุกครับเหยียบพุ่งอย่างดีเลยครับผมรถขับดีมากๆนะครับ ขอให้ลูกค้านะครับที่สนใจนะครับ รีบตัดสินใจคันนี้นะผมย้ำนะรีบตัดสินใจเพราะคันนี้นะสภาพ1 ใน 100ผมว่าคันนี้นะครับ ไม่มีมาบ่อยๆแน่นอน นะครับเนี่ยครับ โอเคครับก็เดี๋ยวยังไงนะครับผมพาไปสรุปอีกทีท้ายคลิปนะครับโอเคครับ โอเคครับก็ทั้งหมดนี้นะครับเดี๋ยวผมสรุปให้ฟังนะครับตัวนี้นะครับเป็นเจ้ายาริสตัว S นะครับ 1.5 S นะครับตัวพิเศษนะย้ำเลยครับว่าตัวพิเศษตัวนี้นะครับ รถคันนี้นะครับไม่เคยติดแก๊สนะครับเอกสารรถบ้าน พร้อมเล่มภาษีนะครับ68 ปีหน้านะครับมิถุนาปีหน้าเลยนะครับรถคันนี้นะครับไม่เคยติดแก๊สย้ำนะครับไม่เคยติดแก๊สรถคันนี้วิ่งแค่ 192,000 โลแค่นั้นเองครับ รถคันนี้นะครับพิเศษตรงไหนครับตัวนี้นะพิเศษตรงที่รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นดิสเบรก4ล้อที่น้อยมากนะครับที่จะมีรุ่นนี้เข้าออกมานะครับ พูดง่ายๆว่าผลิตรถดิสเบรก4ล้อนี้จำกัดนะครับที่จะมี4ล้อนี้มาพิเศษจริงๆครับตัวนี้นะครับเป็นพวงมาลัยนะครับหนังนะครับแอร์แบ็ก2ลูกนะครับ6ดิสเบรก4ล้อตัวนี้นะครับสีนี่ผมตีให้ลูกค้าเลยนะครับ 100% นะเต็มนะครับแทบจะไม่มีริ้วรอยเลยสวยสวยมากๆเงาฉ่ำทั้งคันนะครับ ช่วงล่างแน่นนะครับทุกอย่างสมบูรณ์หมดน้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับตัวนี้นะครับพร้อมใช้งานมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็น ล้อยางนะครับ สมบูรณ์มากเลยดอกนิ่มปีใหม่นะครับแม็กใหม่นะครับตัวนี้นะ รถคันนี้นะครับแทบจะ ไม่มีขยับน็อตเลยนะครับตัวนี้เดิมๆสวยๆมากๆนะครับ คันนี้นะผมเปิดราคาไปนะครับให้ลูกค้าเอาไปใช้กันแค่ 139,000 บาทเท่านั้นย้ำนะครับสภาพนี้ 139,000 บาทเท่านั้นนะครับลูกค้าจับจองได้เลย รถคันนี้สวย ทั้งคันย้ำนะครับการันตีให้เลยว่าสวยทั้งคัน ใครนะครับที่อยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกมานะครับโทรมาได้เลยผมมีบริการจัดส่งให้ทั่วประเทศเหมือนเดิมนะครับฝากไว้ด้วยนะครับเจ้า ยาริสคันนี้นะครับ 1 ใน 100ผมบอกเลยว่าคันนี้ไม่เป็นรองนะครับรถใหม่ป้ายแดงนะครับผมบอกคันนี้เทียบนะครับรถใหม่ป้ายแดงต่างกันที่ปีแค่นั้นเองครับนอกนั้นผมว่าคันนี้นะครับไม่แพ้แน่นอนโอเคครับผมฝากด้วยนะครับสวัสดีครับขอบคุณมากๆครับ